สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรนำเสนอเมนูแซลมอนราดพริกแห้ง 100 เม็ดครับผม เป็นไงครับผม ผักนี่สดๆ จากแมคโครโลตัสก็ว่าไปครับผม สตอด้วยครับผม โอ้โห มาดูพริกกันเลยครับ นี่อ่ะพี่น้อง พริกนี่ทั้งพริกแห้งพริกดิบผสมกัน 100 เม็ดพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกขวดหนึ่ง บักนาวสามหน่วย ผงชูรสเคิ่งกิโล <laughs> น้ำตาลนี่เคิ่งโล มาพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องเฮา แซลมอนสดๆ ครับผม มา มาพี่น้อง แซลมอนจัดให้ พริกนี่ 100 เม็ดเลยพี่น้องเอ้ย กำลง กำลง พี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้โห คักบ่บาด คักบ่พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ลองมึงคักด้วย อันนี้เคียง นี่ นี่สตอพร้อมนะพี่น้อง สตอพร้อม หยิบโรยเลยสตอนี่ สตอบ่ได้เผานี่กินแห้งคักอีหลี มาเด้อพี่น้อง ตะเกียบกูมีใส่ซ้อนนะ เค็ม เผ็ด หวาน ผักสลัดเกาหลี เครดิตของน้องม่วนน่ะ มันบ่าวเพชรไปเอามากินแล้ว วันนี้มันก็คันยังไงครับ เลยบ่คันได้เลือกอยากลกมันพี่น้อง น้ำเป็นน้ำเป็นไงพี่น้อง สาวม่วนในซอยให้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย เนื้อหวาน เอาว่าแซลมอนมันยังก็แซ่บ บ่าวเพชรนี่คันสิเว้าอีหลีอาหารเมืองนอกอาหาร ว่าจะเป็นกุ้งมังกรหรือว่าเป็นปูอัดกาดเกลืออิหยังก็ตาม บ่าวเพชรมักแซลมอนอันเดียวพี่น้อง แซลมอนนี่ มันสุกก็บ่มักเนี่ย ต้องดิบ ถ้าสุกแล้วก็บ่ต่างจากหยังกับปลาทู บ่าวเพชรว่า คือปลาทูคือปลานิล ถ้ามันสุกมาแล้ว ถ้าคันดิบนี่มันเป็นความรู้สึกว่ามันสิแซ่บลื่นปลาน้ำจืดเฮาอยู่ ที่ความรู้สึกบ่าวเพชรนะ ที่เคยกินมาว่าปลาน้ำจืดก็บ่แม่นว่าสิได้กินทุกชนิดเนาะ สุก เราเคยได้กินมา แมงวันนี่ก็ได้ ส้มหวานเผ็ด ว้าย สะตอมันก็กินคล้ายๆ กระถินบ้านเฮานั่นล่ะ แล้วมันนั่งกินเฮือนก็ โอ้ย เผ็ด โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแต่ละแซ่บ บ่าวเพชรก็บ่แม่นว่าสิกินหมดดอกพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเอา เฮาเฮ็ดคลิปเนาะ เฮาจะเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งดีเบิ่งม่วน ว้า ให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องอยากนำ มีกินดีกินบ่ดีปะปนกันไป ส่วนน้ำที่ใดเผ็ดเผ็ดจมเปรี้ยว ไป ทั้งกินทั้งจมทั้งแซ่บ ลมว้อยว้อยบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย นุ่มๆหวานๆ เสียไกลๆว่ามันยังเอายานปิวเขาตาพี่น้องลมแห้ง แต่ก็อยากมานั่งอยู่นี่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งวิวงาม สาวมันจะไหนตอนสิแก่ มีแต่เสียงพริก ซื้อไว้ให้น้องมาหน้านำ เอาไว้กัน เอาไว้ตอนบางไงนึงเอาไว้ให้มาหน้านำ ไว้ปิ้งให้เพิ่นกินยามเช้า ปลาแดกขวดหนึ่งของแซ่บนัวครัวนางทิพย์ น้ำตาลอีก 4-5 บ่วง ผงชูรสอีกบ่วงหนึ่งบักใหญ่ บักพริกนี่ประมาณเกือบ 100 เม็ด 2 กำ พริกดิบก็กำ อันนี้เกือบ 2 กำ พริกแห้งอะ มะนาวสามหน่วย เฮ็ดหยังแม่ ต้มหน่อไม้ไปเลย จะมากินบ่ <laughs> เปรี้ยวจนว่าปลาแดกบ่รู้สึกเค็มเลย มีความสุขในการกินแซลมอน ของที่เฮามักเฮากินเนี่ยมันก็แซ่บแล้ว นี่ก็โดนๆ กินเที่ย กินดูบ่ได้ของแพงแม่ อันนี้ถ่ายคลิปกับพี่กับน้องนะ กินตำหุ่งตำปุ้นย่านพี่น้องเบื่อ ท้องไอ้ของกับเบื่อนำ ผัดกันกิน แต่ว่าตำหุ่งนี่ขาดบ่ได้ อาทิตย์หนึ่งต้องมีตำหุ่งครับ ถ้าสะตอบ่เป็นแนะนำเด้อ สะตอต้องเผาเด้อพี่น้อง แซ่บ มันจะบ่ขึ้นบัดนี้ สองตอนสุดท้าย พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณการติดตาม ซับสไครบ์ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง โอ้ย แล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ